ขึ้นต้นด้วยหนุ่ม
ลงท้ายด้วยนาง
หนุ่มหล่อ
หล่อเฟี้ยว เฟี้ยวฟ้าว
มะพร้าวแก้วมะพร้าวแก้วอะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฝ้า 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 เฝ้าเฝ้า เฝ้าอะไรวะ
ฟ้าวอะไรอ่ะ
ฟ้าวฟาด
ฟ้าฟาด
ฟาดแข้ง
แข้งสายฟ้า
แข้งสายฟ้านักเตะแข้งสายฟ้า
ฟ้า ฟ้าร้อง
ร้องไห้
ให้
ใช่
ให้
ว่าไง
พี่ครับ
เฮ้ยถอยเฮ้ย
เอ๊ะ
ให้
โอ้โห
ให้ให้เธอ
ให้เธอ
เออเธอสวย
อะไรนางวะ
สวยงาม
งาม
ลงท้ายในหนังได้เร็ว
งามตา
ตา ตานะ
えええええ。
แน่ ตานางไง
ได้ไหมทำไมอ่ะ
ก็ตาของนางไงตอนนี้ตาไปก็เป็นตาของนางไง
เออกล้วยตานางไงไม่เคยได้ยินเหรอ
เออ
เออเป็นนาง
ในในกล้วยตานีกล้วยตานี
เออ
เออก็ได้นะ
สไตล์เรา
ตายแล้ว
เอ้ย